โคตรรถในตำนานวันนี้เราจะมาพบกับคนใช้รถดินต้องการนะครับและถวิลหามาก นั่นก็คือ FN 527 Turbo ตัวแท้ๆเลยนะครับตัวนี้เราจะมาดูกันเจาะลึกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับรุ่นนี้นะครับมีอะไรบ้าง หัวเก๋งภายนอกนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ทรงเหลี่ยมสันดูความบึกบึนแข็งแรงเป็นหลักเลยนะครับภายในห้องโดยสารก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็มีมาในระดับหนึ่งนะครับ ในยุครถปี 2530 กว่าก็มาประมาณขนาดนี้นะครับ ภายในก็แต่ก็ถือว่าเป็นเกรดชั้นดีอยู่นะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแผงข้างหรือว่าตัวคอนโซลเองก็เป็นฟอร์มูก้าแบบดีเลย หุ้มฟองน้ำมาจากโรงงานเลยทีเดียว ในส่วนของตัวช่วงล่างเขาเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคานหน้าจานเบรกนะครับก็จะมีตัวนี้จะเป็นรุ่นท้ายๆแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวจานเบรกที่ค่อนข้างจะใหญ่ นะครับ เพราะว่าอย่างตัวฟูโซ่เนี่ยมันออกมาค่อนข้างจะมีระยะเวลาค่อนข้างจะนาน รุ่นแรกก็จะเป็นเบรกเล็กนะครับตอนนี้จะเป็นเบรกใหญ่ละยิ่งตัวนี้นะครับเป็นเทอร์โบแท้ด้วย นะครับสีเลนก็ 7,000 กว่าครับเป็นยุคท้ายๆของตัวโฉมตัวนี้ละนะครับผมในส่วนของตัวโครงคัสซีเองนะครับคัสซีเขาก็มีขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะครับแต่โอเคอาจจะไม่ใหญ่สุดนะครับ แต่ก็ถือว่าขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องแตกร้าวเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของคัสซีของตัวเฉินหลง 527 เทอร์โบตัวนี้นะครับ ก็จะแต่ก็เรื่องผุเนี่ยนะครับ ก็จะตามอายุการใช้งานแล้วก็ประเภทของรถนะครับ ในส่วนของตัวนะครับ ลักษณะของตัวแพท้ายเนี่ยคือทีเด็ดของเขานะครับ แพท้ายเขาเนี่ยคือในชุดของอัตราทดเนี่ยค่อนข้างจะช้าช้ามากมากเลยนะครับ อัตราทดเนี่ยอยู่ ต้องบอกว่า 7 กว่าต่อ 1 ทีเดียวนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะช้ามาก ดังนั้นจึงเป็นที่มาของคำว่าราชาบ่อดิน เพราะเขาถนัดนะครับ หน้างานเละๆการปีนบ่อนะครับ หรือว่ากรณีที่ว่ามีท่าทรายเนี่ยเขาตักทรายจาก ริมแม่น้ำขึ้นมาเนี่ยแล้วปีนขึ้นไปถมกองไว้สูงๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถปีนป่ายได้ดีทีเดียวเลย นะครับผมแล้วก็ในส่วนของดุมล้อนะครับ ที่เขาเรียกว่าเพลาบุ๋มเพลาบุ๋มเนี่ยนี่ก็คือเอกลักษณ์ของตัวที่มันเป็นรุ่นท้ายๆแล้วนะครับ เพราะก่อนหน้านั้นก็จะเป็นโลโก้สัญลักษณ์ของทางมิตซูเขา นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ ตอนนี้ก็จะเป็น 6D16 นะครับขีด3ตัวเทอร์โบ ตอนนี้ยังไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับในยุคของตัวเฉินหลงตัวนี้นะครับ แต่ทีเด็ดเขาก็อยู่ที่ปั๊มนะครับ ปั๊มเขาก็เป็นปั๊มเร่งบนแล้ว แต่ว่าขนาดมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับกำลังในส่วนของตัวรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 120 แรงม้า นะครับกับเครื่องยนต์ขนาด 7,000 กว่าซีซี นะครับ มาเจอกับเกียร์นะครับทีเด็ดหลักของเขาเลย splitter 10 เกียร์นะครับซึ่งอัตราทดต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะช้ามากแล้วลูกไม่ค่อยใหญ่ นะครับ ช้ามากนะครับเจอกับเฟืองท้ายก็ช้าอีกดังนั้นหน้างานเละๆเนี่ยเขาจะถนัดเลยทีเดียวแต่ก็ในเวลาถ้าวิ่งหลังถนนเนี่ยก็พละกำลังก็อาจจะแค่พอใช้นะครับก็ไม่ได้ถึงว่าจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะครับโดยรวมเลยรถรุ่นนี้นะครับที่เห็นในท้องตลาดส่วนมากเป็นรถดำครับ นะครับเป็นรถดำเลยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ส่วนควบตัวอื่นเนี่ยนะครับอะไหล่หาง่ายนะครับความแข็งแรงทนทานออกแบบมาก็ค่อนข้างดีนะครับเพลาหงเพลาหามก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แข็งแรงทนทานส่วนจุดอ่อนนะครับเคยได้ทำรายละเอียดในส่วนของตัวเครื่องตระกูล 6D ไปแล้วนะครับก็ไปติดตามในตรงนั้นดูแลรักษาพวกเกรดน้ำมันเครื่องที่ใช้ให้ดีๆแล้วกันนะครับผมหากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับทุกพี่